สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมกลับมาอีกครั้งนะสำหรับเกม Arise Crossover นะครับ ยัง ยังมีคนเล่นอยู่ไหมเนี่ยอะ ถามตรงๆยังมีอยู่ครับ ผมยังเล่นอยู่นะ แต่ว่าก็จะ AFK เป็นหลักนะไม่ได้เล่นบ่อย ตอนนี้เนี่ยเหมือนว่าทางเกมเนี่ยจะมีเกมใหม่เป็นโปรเจกต์เกมใหม่ด้วยนะ ชื่อว่า Arise Ragnarok Crossover นะ น่าเล่นมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเล่นกันนะครับ โอเคครับ แล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะมาสรุปอัปเดตนะครับผมเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาตอนตีสี่นะครับ แล้วก็แจกโค้ดใหม่นะครับ รอบนี้นะครับมีโค้ดถึง สอง โค้ดเลยนะครับงั้นฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์และกด subscribe ให้ผมด้วยละกันนะครับ ถ้ายอดกดไลค์น้อยนะครับ แล้วก็ยอดคนดูน้อยเนี่ย เกมนี้เนี่ยอาจจะเล่นน้อยลงจริงๆ นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวขอฝากอะไรก่อนนิดนึงเนาะขอแนะนำ bew pakorn shop ถ้าคุณอยากเทพในเกม Arise Crossover มีทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการตี Snow Monarch หรือการทำคอน rank เอส เอส มีครบจบในที่เดียว ugphone ไม่ว่าคุณจะเปิดไว้ไปตกปลา ไปตีกอล์ฟหรือจะออกไปเล่นเกมอื่น ก็สามารถทำได้ง่ายๆ กลับเข้ามาเกมของเราก็ยังคง AFK แบบ cool ๆยังใส่โค้ด ZRG ZRG เอาไปเป็นส่วนลดหรือเพิ่มเวลาได้ฟรี เดี๋ยวเริ่มจากการแจกโค้ดเลยนะครับ รอบนี้นะครับโค้ดมี สอง โค้ดนะครับผมจะเป็นโค้ด Re Talent นะครับแล้วก็เป็นโค้ดปกติที่จะได้ Potion Bundle นะครับผมแต่ว่ารอบนี้เนี่ยได้ Potion Bundle Daily Reset แล้วก็ Weekly Reset ของภารกิจด้วยนะครับวิธีการใส่โค้ดนะครับมาที่ shop ครับ เลื่อนลงมาครับล่างสุดครับ พิมพ์ตามผมได้เลยนะครับผม F R Y B A L A N C E แบบนี้ กดได้เลย send ปึ๊บเนี่ยก็จะได้มาครับสามอย่างที่ผมบอกไป แต่ก็อีกโค้ดหนึ่งนะครับ จะเป็นโค้ด Retalent นะครับ A L E N T R E S E T เนี่ยครับจะ re talent ได้ talent คืออะไรนะครับ เนี่ยมาที่ stat ครับผมแล้วก็ลงมาที่ talent ตรงนี้ นะครับ ก็จะเป็นสายสายเสริมเพิ่มเติมนะครับผมให้เราเลือกเล่นได้ นะครับ อันนี้คืออะไร Shadow Root to โอ้เนี่ยครับบางอย่างก็มีการปรับมาด้วยเนาะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังในคลิปนี้ทั้งหมดเลย นะครับ เดี๋ยวลองใช้ให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมเลือกมาแล้วเนาะ talent เดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับจะเป็นเลือกมาแล้วนี่ครับสีเขียวก็คือเลือกแล้ว แต่ว่าผมจะทำการรี นะเดี๋ยวผมจะรีให้ดูด้วยการใส่โค้ดนี้นะครับใครที่ยังไม่อยากรีนะครับยังไม่ต้องใส่นะปุ๊บเนี่ยครับมันรีให้แล้วเห็นไหม เห็นไหมครับ reset แล้วนะพอมาดูเนี่ยมันก็จะให้เราเลือกใหม่แบบนี้เลย นะครับผมก็เดี๋ยวยังไม่เลือกแล้วกันนะครับเว้นไว้ก่อน นะโอเคผมไปเดี๋ยวเราไปสรุปอัปเดตกันดีกว่า เริ่มกันที่รูปแรกเลยนะครับ ขึ้นมาเลยนะผม Expedition นะครับ มีการปรับใหม่นะครับผมให้พลังเนี่ยมันสอดคล้องกันมากขึ้นเนาะเพราะว่าบางทีเนี่ยพลังมันเยอะเกินนะครับ เราแบบตัว damage ไม่พอ เนาะแล้วก็เรา Expedition เนี่ยเราสามารถได้ อี เอ็กซ์ พี Battle Pass แล้วนะครับผมดีมากๆนะครับตรงนี้แล้วก็ข้างล่างนะครับผมจะมีการปรับ White Flame นะครับหรือเรโงคุนะครับผมบวก damage ulti นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วก็มีการปรับ auto attack นะครับเดี๋ยวเอาภาพลงก่อนนะครับ Expedition คืออะไรนะครับย้ำอีกทีนะครับก็ไปครับไปที่ Guild Hall นะครับ Guild Hall นี่ครับกดตัว R ตรงนี้ได้เลยปึ๊บปึ๊บอ่ะมา อ่ะนี่ครับมาตรงนี้นะครับ แล้วก็เดินมาตรงต้นไม้ตรงนี้นะครับ จะมีตัว Expedition อยู่นะครับนี่ กดไปเลยครับนี่ครับตรงนี้นะผมเขาปรับให้มันสอดคล้องยิ่งขึ้น นะครับนี่ก็ถ้าเป็นแบบ uncommon ก็จะได้ อี พี ได้น้อยลงนะถ้าเป็นแบบ common ก็น้อยน้อยลงเรื่อยๆนะถ้าเป็นพวก rare epic ก็จะได้เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ปรับตรง damage เนี่ยให้มันแบบสอดคล้องกันมากยิ่งขึ้นนะตรงนี้เนาะเคยอธิบายไปแล้วนะครับลองไปดูคลิปที่แล้วได้เลย นะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวภาพมาเลยนะผม talent นะครับมีการ rework นะครับที่ผมได้บอกไปก็คือปรับบาง skill นะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปต่อนะครับ buff talent นะครับผมเริ่มจากซอสนะครับผมจากตอนแรกเนี่ยจะให้ damage อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตอนนี้เนี่ยเปลี่ยนเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ attack speed จากตอนแรก default คือ สิบห้า ตอนนี้เป็น ยี่สิบ แล้วก็ verbal นะครับการตีสองฮิตนะครับโอกาสตีสองรอบจาก สามสิบสาม เป็น สี่สิบ ก็เพิ่มมาเยอะอยู่นะเออใช้ได้นะครับแล้วก็ต่อไปนะเป็น Dungeon Speeder นะครับผมจากตอนแรกเนี่ยต้องใช้เลเวลสูงเนี่ยสามารถหาได้เลย ตอนนี้เปลี่ยนครับต้องเป็นเลเวลอย่างน้อยเนี่ยเจ็ดสิบห้า ถึงจะสามารถอัพสาย Dungeon Speed ได้ Dungeon Speed คืออะไรถ้าเราอยู่ใน dungeon นะครับมันจะวิ่งเร็วขึ้นนะครับนอกจากจะอยู่เวลเจ็ดสิบห้าแล้วเนี่ยยัง buff มาด้วย แต่ตอนแรกเดี๋ยวจะวิ่งเร็วแค่ ยี่สิบ ตอนนี้เนี่ยกลายเป็น สามสิบห้า แล้วนะครับก็คือเร็วมาก dungeon รอบหนึ่งอะวิ่งเร็วมากนะครับต่อไปก็ Swift Play ไม่ใช่ Swift Play Swift Fly นะครับก็สัตว์บินบินเร็วขึ้นตามชื่อมันเลย ต่อไปนะครับยังอยู่ในหมวดหมู่ของ Talent อยู่นะครับมา Key Master Overhaul นะผมสามารถปลดล็อกได้ที่เลเวลเจ็ดสิบห้า ครับจากตอนแรกเนี่ย อ่า สิบเปอร์เซ็นต์ Save Chance อันนี้ไม่แน่ใจว่าอันเก่าคืออะไรนะครับ แต่อันใหม่นะครับคือเวลา craft กุญแจนะครับจะใช้วัตถุดิบน้อยลงนะครับแต่ตอนแรกเนี่ยใช้ร้อย Common Dust นะครับเหลือ แปดสิบ ใช้สาม rune เหลือสองนะครับอันนี้ก็คือที่ตีกุญแจอะ dungeon นะครับผมแล้วก็ต่อไปนะครับมีการ rework talent นะครับก็คือ critical edge นะครับจากตอนแรกเนี่ยได้อ่า damage critical เนี่ยอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์นะครับก็คือโอกาสติด สามเปอร์เซ็นต์กลายเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะเพิ่มมาเยอะมากนะเพิ่มมา ห้า เท่าเลยอะ แล้วก็ต่อไปนะผมจะเป็น talent ย่อยๆนะ จากอ่า double rune นะผมเปลี่ยนเป็นเลเวลที่ สองร้อยยี่สิบห้า นะครับแล้วก็ Critical Shadow นะครับ nerf นะครับจากตอนแรกเนี่ยมันติดอยู่ที่โอกาส สามเปอร์เซ็นต์ตอนนี้เหลือเพียง สองเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ข้างล่างนะครับผมเป็นฉายาใหม่นะครับ New Title Fusion Talent นะไม่สิไม่ใช่ฉายาใหม่นะครับมันอยู่ใน Talent ใหม่เนาะผมเห็นแล้วมันอยู่ขวาล่างสุดเลยนะครับผมก็สิ่งที่เราสามารถทำได้คือใส่ title ได้ใส่ฉายาได้หนึ่งฉายา แล้วก็ใส่ subtitle ได้ก็คือใส่ sub ฉายาได้นะก็คือใส่ได้สองอันเลยอะฉายาโคตรเฟี้ยวนะครับผมโอเคเดี๋ยวเอาภาพลงก่อน นะครับโอเคมาที่นี่ครับ stat นะไปที่ Talent นะครับแล้วก็เนี่ยครับขวาล่างครับเวลสามเจ็ดห้านะครับ Title Fusion ตรงนี้นะครับผมก็ใส่ title ได้แล้วก็ใส่ subtitle ได้นะครับใส่ได้สองอย่างเลย นะครับ ประมาณนี้นะสำหรับตรงนี้นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับจะเป็น quest นะครับผม เพิ่ม quest Daily Quest แล้วก็ quest Weekly นะครับ เป็น quest รายวันและ quest รายสัปดาห์นะครับผมในส่วนของ Infinity Desert นะครับ หรือว่าหอคอยทะเลทรายนะครับผมมีการปรับนะผมการได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะขึ้นจากภารกิจไม่ว่าจะเป็นภารกิจรายวัน หรือภารกิจรายสัปดาห์นะครับผมประมาณนี้นะครับ แล้วก็ Battle Pass เนี่ยจะลงจะหายไปแล้วนะครับในอีก สอง อาทิตย์นะครับ เดี๋ยวเอาภาพลงก่อนนะครับ Battle Pass ใครยังไม่ได้ทำนะ รีบทำนะครับ ผมก็ยังไม่เสร็จเลยว่ะ เนี่ยใช้ เจ็ดสิบห้า ใช่ไหมเดี๋ยวผม boost เลยดีกว่าครับ ผม boost เลย บวก สิบ เวล แล้วก็บวกอีก สิบ เวล ครบยัง ตอนนี้ผมอยู่ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ ต้องการอีก สี่ อัน อ่า นี่ครับ ใช้เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ เรียบร้อยครับ ผมเสร็จ Battle Pass Battle Pass เลยวะ Battle Pass แล้วนะครับ เคมออปุ๊บ ได้มาแล้ว แล้วก็ได้ซองจินอู จี เอ็ม มาด้วยครับ หนึ่งตัว อ่ะ ไหนอ่ะ เอ้ย ไหนอ่ะ ซองจินอู จี เอ็ม ไหนเอ่ย ฮัลโหล กดใส่ดิ ออกมาแล้ว เออเมื่อกี้มันถึงไม่มีอ่ะ เอาไม่รู้เหมือนกันนะป่ะ เดี๋ยวเราเอาไปเข้าเครื่อง Expedition เลย อ่า ต้องการ หนึ่งจุดสามเก้า โอ ซี ใส่ อ๋อ ใส่ตัวนี้ไม่ได้ อ่า โอเค ต้องถอดก่อนนะครับ เดี๋ยวผมถอดก่อน อ่ะ เอาเป็นนี่ครับ ยากสุดเลย อันนี้ แล้วก็ใส่ เอ๊ะ อยู่ไหนอะ ทำไมถึงไม่มีครับ อ่ะ เดี๋ยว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 อ่า ซองจินอูมันอยู่ไหนเอ่ย ฮัลโหล อะไรผมเขียนไปดิ โมนาช เอ๊ะ แรง คืออะไรครับ บั๊กเหรอ อ๋อ นี่ไง ใส่มา แล้วก็ ใส่ ใส่ไปแล้ว ใส่มา ตอนนี้ได้ยัง ยังไม่ถึง ใส่มา ใส่มา หนึ่งจุดสองสี่ ใส่อีกตัวหนึ่ง อ่ะ ได้แล้ว ครบแล้วนะครับ เดี๋ยวกด สตาร์ท เลย เรียบร้อย เรียบร้อยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วตรงนี้ โอเค ผมก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมกลับมาเนี่ย ไม่ต้องพรุ่งนี้สิ มันใช้กี่นาทีนะ ดูก่อน มันใช้แค่ ห้า ชั่วโมงเองครับ ผมก็จะสามารถกดรับได้นะครับ คลิปผมก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับ ก็ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ใครจะเข้าแคนก็ทักส่วนตัวผมมาได้แบบเดิมนะครับ ก็สำหรับวันนี้ไปครับผม เย้